มีใครเคยสังเกตตัวเองไหม ลองสังเกตไหล่ผมนะ ซ้ายกับขวา ไม่เท่ากัน ปวดคอตึงคอเนี่ยมานานมากแล้ว เริ่มเข้าวงการฝังเข็มแบบจริงจัง เป็นที่ที่ฝังแล้วผมรู้สึกว่า เออ ตึงๆมันหายเลยนะ ไม่ว่าจะคุมอาหารหรือ จะลดน้ำหนักอะไร อาหารต้องอร่อย มีใครเคยกินกับข้าวไหม มีใครเคยสังเกตตัวเองไหม มีใครเป็นแบบผมไหม ลองสังเกตไหล่ผมนะ ซ้ายกับขวา ไม่เท่ากัน ควางข้างขวาจะสูงกว่าเนี่ย ถามว่าอันตรายไหม ไม่อันตรายเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าแก้ได้ก็ควรแก้ถูกไหม อ่ะ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟัง ขอกินน้ำมันมะกอกก่อนนะ อืม ในความโชคร้ายมันก็จะมีความโชคดีซ่อนอยู่นะ ต้องบอกก่อนว่า เมื่อวาน ผมไปหาหมอเพราะว่าเล่นน้ำกับลูกนะ แล้วน้ำเข้าหู น้ำมันคาอยู่ในหูไม่ออกนะเนี่ย ตอนนี้ก็หูก็จะได้ยินข้างเนี้ยก้องๆเหมือนน้ำอยู่ในหูก้องแก้งก้องแก้งนะ แต่ว่าในวันที่ผมไปหาหมอเนี่ย ผมได้คุยกับหมออยู่ดีๆผมก็พูดเรื่องนี้ขึ้นมาว่า ผม มีอาการไหล่ขวากับไหล่ซ้ายไม่เท่ากัน หมอก็เลยบอกว่า น่าจะเป็นที่ อาจจะตึงหรือเปล่า แต่ผมมองว่า ก็เลยคุยกับหมอลึกลงไปกว่านั้นว่า เอ๊ะ หรือว่ากระดูกสันหลังมันคดหรือเปล่า เพราะผมนั่งอ่ะมันมีอาการปวดหลังล่าง แล้วก็รู้สึกว่าตัวมันเอียงๆหมอก็เลย ในความโชคดีคือหมอเนี่ย ส่งผมไป ส่งผมไปโรงพยาบาล ไปตรวจนะ แต่ยังไม่ได้ตรวจนะ ได้แค่ใบมา ต้องเอาไปยื่น เพื่อจะเป็นใบส่งตัว ต้องบอกว่าอันนี้ผมหาใช้แบบตามสิทธิ์นะครับ เออ อาการนี้ก็หาหมอได้นะ ผมอยากรู้เหมือนกันว่า ในงบของการดูแลแบบ บัตรทองเนี่ย มัน มันจะรักษาไปได้ถึงไหนนะ แล้วหมอก็ยังบอกผมอีกว่า ถ้ายังไงอ่ะ หาแล้วมาเล่าสู่กันฟังหน่อย คืออาการคือเวลาผมจะทำอะไรก็แล้วแต่ เหมือนฝั่งขวามันจะออกแรงได้มากกว่า แล้วฝั่งซ้ายมันก็จะเบี้ยวๆนะครับ อืม ก็ทีเนี้ยก็ ต้องลองรอไปหาหมอ อันนี้คือที่ผม เอ่อ มาบอกก็คือข้อมูลเกี่ยวกับการว่าถ้าใครปวดหรือเป็นอะไรนะครับ ต้องลองแจ้งหมอ แต่หมอที่แจ้งเนี่ย ผมต้องบอกว่าแต่ละที่ไม่เหมือนกันนะ คุณต้อง ผมเจอหมอที่ที่คุยและรับฟังดีมากเลยเมื่อวาน ผมก็เลยแบบได้โอกาสที่จะแบบ เออ นะ ได้โอกาสแบบ พูดเรื่องนี้เลย แล้วหมอก็ตามเรื่องให้เลย โคตรดี แต่เดี๋ยวผมหาแล้วดีหรือว่าต้องมาแก้ไขยังไง เดี๋ยวผมอัปเดตให้ฟัง อันนี้จะเป็น นี่ วิตามินนะ ผมกิน อันนี้จะเป็นซิงค์ อืม อ่ะกินข้าววันนี้กินอะไรนี่ยำนะครับนี่ นี่ยำไก่สองขีด อันนี้ที่เห็นเป็นถั่วนี่อัลมอนด์นะ มาดูซิว่าเป็นยังไงโอ้ลืมเอาส้อมอ่ะนะชิมก่อนผมไม่ได้ทำนะอันนี้มีคนทำให้กิน เคี้ยวข้าวไปหูฝั่งเนี้ยอื้อๆ ยำแม่งเด็ดว่ะ มีใครเคยกินกับข้าวไหม อืมไม่มีส้อมด้วยอืมกินอย่างนี้แหละอืม ซุปเลย อืม อันนี้เป็นเส้นบุกนะ อร่อย อืมโคตรแซ่บอ่ะ ย้ำคำเดิมนะ ไม่ว่าจะคุมอาหารหรือ จะลดน้ำหนักอะไรอาหารต้องอร่อย และดี อืมเดี๋ยวได้ผลบอกว่าที่ผมคุมเนี่ยผมไม่สบายผมป่วย พวก เขาเรียกว่าโรคประจำตัวนะ โอ้แซ่บว่ะอร่อย รำคาญมากเลยหูฝั่งเนี้ย ต้องหยอดยา วันละสามวันละสี่รอบยอดละสามหยด เมื่อวานไปหาหมอมาก็คือหมอว่า เจ็บไหมคันไหม หมอส่องไปแล้วนะแล้วบอกบอกไม่นะเขาบอกโอ้ทนได้ไงเพราะว่า มันอักเสบแล้วมันบวมมันกำลังจะแบบ กำลังจะแบบพูดง่ายๆน่าจะกำลังจะแบบเน่าอ่ะ อืม อืม แม่งโคตรนัวเลย มีกุ้งแห้งด้วยนะอืมอืม กุ้งแห้งเป็นกุ้งแห้งแบบเนี้ย อืม โคตรอร่อยเลย อืม อืม ลืมไข่อ่ะ ไม่เป็นไร เอาไว้มื้อหน้าแล้วกันนะ ค่อยชิมไข่ อืม ผมก็เพิ่งมาสังเกตตัวเองเหมือนกันว่า ไหล่สองฝั่งมันไม่เท่ากันก็ตอน ที่ ถ่ายรูปตัวเองเก็บไว้ว่า อืมรูปร่างเรา เราออกกำลังกายมาเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไหม เพิ่งมาดูย้อนหลังก็เลยเห็นว่าเออมันไม่เท่ากันนะ ทีนี้ก็เลย เจอหมออืม อย่างที่บอกได้ลองถามไปดู อืมนี่ปลากรอบที่เหลือ อร่อยหวานหวาน อืม แต่ไม่ค่อยกรอบแล้ว อืม รวบเลยแล้วกัน อร่อย ถ้าใครเป็นเหมือนผมก็ลองคอมเมนต์บอกหน่อยนะ เผื่อเราจะได้แบบ ปรึกษากันว่า อืมคุณทำยังไง ตอนนี้ในวัยสี่สิบก็ วันๆก็จะทำอะไรบ้าง เช้าส่งลูก เวลาเนี้ยอัดคลิปเนี่ย สิบโมงสิบเอ็ดโมงเนี่ยกินข้าว เที่ยงไปยิม แล้วก็เย็น รับลูกเล่นเข้ายิมเสร็จก็รับลูก อืม ทำวนไปทุกวัน อืม อืม ครบรสสามรสเลยเนี่ยเปรี้ยวเผ็ดเค็ม แต่ไม่เผ็ดมากนะผมกินเผ็ดไม่ค่อยเก่ง เส้นบุกก็ดีนะ อร่อย มันจะไม่เหมือนวุ้นเส้นทีเดียว ใกล้ๆกันแต่ว่าเส้นบุกมันจะหนุบกว่า อืม อืม กินผัดมาหลายวันแล้วกินยำบ้าง อืม อืม ไก่แน่นๆเลยสองขีด อืม อืม อืมอะไรเนี่ย เหมือนมีอะไรติด ไม่มีหลอน อืม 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 ผมชอบกินมะเขือนี่มากเลย หวาน กรอบ แล้วก็ไม่ได้ไม่เหนียวกรุบกรุบเลยอืมเอานะ กรอบ นุ่ม อืม อืมหมดแล้ว ไม่มีสาระเหมือนเดิม เอาเป็นว่า ถ้าใคร มีปัญหาเหมือนผมนะ ก็ลองคอมเมนต์มาคุยกัน อืม อยากหาทางออกให้ตัวเองเหมือนกัน เพิ่งมาสังเกตตัวเองในวัยเนี้ยสี่สิบ อาจจะเป็นวัยที่ อยู่กับตัวเองมากขึ้นนะ ทำให้ มองตัวเองเห็นตัวเองสังเกตตัวเองเยอะขึ้น ว่ามันมีปัญหาตรงไหน ถ้าแก้ได้ก็คือมันมันก็เบาลง แต่ว่าต้องอธิบายอย่างนี้ ผมมีอาการปวดคอตึงคอเนี่ยมานานมากแล้ว เพิ่งมาปลดล็อกชีวิตอะ ตอน อายุ สี่สิบ เมื่อต้นปี เพราะว่า เริ่มเข้าวงการฝังเข็มแบบจริงจัง ที่แบบเป็นที่ที่ฝังแล้วผมรู้สึกว่า เออ ตึงๆมันหายเลยนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมมาเล่าต่อ อี พี หน้าแล้วกัน อิ่มแล้ว ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สาระไม่มีเช่นเคย